เป็นไงจะไปแล้ว
ค่ะ
จะกลับไปเรียนแล้ว
โหแฟนคลับเศร้าแน่เลยอะหายไป5 ปี
ไม่ต้องถึงแฟนคลับหรอกเราเองก็เศร้าเพราะว่าตั้งแต่เป็นแบบว่าอยู่ในบ้านมาจนออกนอกบ้านปุ๊บจนมามีผลงานเนี่ยเราเห็นนะพลังแฟนคลับเขาเยอะแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาเห็นความน่ารักของเขามาตลอดมันก็แอบใจหายเล็กๆมันที่ก็ต้องไปเรียนอ่ะ
ตัวเขาเองก็คงต้องเศร้าแน่เลยเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องการไปเรียนอนาคตนะมันก็ดีแล้วอนาคตการเป็นคุณหมอด้วย
ใช่ค่ะอ่ะไปหาน้องฤทธิ์กันดีกว่าค่ะ
น้องฤทธิ์ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาถ่ายโปสเตอร์
ครับก็นะครับสนุกดีนะครับมากับกันนะครับแล้วก็กับพี่แก้มด้วยใช่ครับเป็นวันนี้เป็นถ่ายโปสเตอร์นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดอกมะลินะครับของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่เราได้รับเป็นตัวแทนมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่า ในวันนี้นะครับเราก็ถ่ายโปสเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของวันแม่นะครับก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs> เรียกว่าพรีเซนเตอร์เหรอ ดีใจที่ได้มาถ่ายโปสเตอร์ในวันนี้นะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการแบบว่ารณรงค์นะครับให้ เด็กๆหรือว่าเยาวชนหรือว่าหลายๆคนนะครับให้เห็นความสำคัญในวันแม่กันมากขึ้นด้วยครับ
เหมือนเราเนี่ยเป็นตัวแทนของเยาวชนค่ะอยากจะบอกอะไรแบบว่าให้นึกถึงวันแม่บ้าง
ครับก็วันแม่นะครับก็มีแค่ปีละครั้งนะครับแต่ว่าความรักที่เรามีให้แม่นั้นนะครับก็สามารถให้ได้ทุกวันในแต่ละปีเลยนะครับก็นะครับอยากให้รักแม่กันมากๆนะครับเพราะว่าแม่เป็นคนที่แบบว่าต้องบอกว่ามีพระคุณกับเรามากจริงๆนะครับเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กนะครับต้องอุ้มท้องต้องอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งเราดื้อเราซนอีกนะครับก็อยากให้ตอบแทนพระคุณของแม่นะครับคืออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำเพื่อแม่ได้ก็อยากให้ทำกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้แม่เรามีความสุขใช่ครับ
แล้ววันแม่ค่ะทุกปีริททำอะไรให้แม่บ้าง
ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดริทอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับริทก็จะแบบว่ามีพวงมาลัยนะครับเอาไปกราบคุณแม่นะครับกับพี่แล้วก็น้องของริทนะครับพอกราบเสร็จปุ๊บก็จะขอพรทำพิธีกันเล็กๆน้อยๆในบ้านนะครับแล้วก็จะไปทานข้าวนะครับนอกบ้านเป็นครอบครัวใช่ครับ
มีหอมแก้มแบบกันด้วยไหม
ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่คือบ้านริทจะไม่ค่อยโรแมนติกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เราก็จะแสดงความรักกันบ้าง ในโอกาสสำคัญอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าแบบว่าทำให้แบบว่าเนาะมันมีสีสันขึ้นในครอบครัวคือยิ่งแบบเขินอายกันแล้วแบบนานๆทีแบบไม่เคยบอกรักกันเลยไม่เคยหอมแก้มกันเลยแล้วพอได้มาทำแต่ละทีมันจะทำให้แบบว่าเฮ้ย มันรู้สึกดีนะมันรู้สึกแบบว่าเป็นสีสันของบ้านเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วปีนี้ล่ะคะตั้งใจจะทำอะไรให้แม่บ้าง
ปีนี้นะครับวันแม่นะครับถ้าเกิดมีโอกาส ไม่ติดงานไม่ติดอะไรนะครับก็มีโอกาสก็อยากกราบเท้าคุณแม่เหมือนเดิมนะครับอยากเอาพวงมาลัยแล้วก็ไปไหว้คุณแม่แล้วก็พาคุณแม่ไปเลี้ยงข้าว อะไรอย่างเงี้ยไปทานอาหารนอกบ้านอีก
ปีนี้คุณแม่คงปลื้มน่าดู
คงปลื้มเหมือนเดิมใช่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ว่างก็คงต้องเปลี่ยนเป็นโทรไปแทนใช่ครับ
ถามถึงเรื่องฤทธิ์บ้างที่บอกว่าหยุดจะกลับไปเรียนแล้ว
ครับก็คือ drop เรียนอีก1 ปีนะครับก็ขอเคลียร์งานตรงนี้ก่อนแล้วก็จะกลับไปเรียนแล้วใช่ครับก็แฟนๆก็ ไม่เป็นไรเนาะเขาคิดว่าแฟนๆคงเข้าใจที่แบบว่าเราเลือกที่จะเดินทางเส้นนี้
แฟนๆแอบเศร้านิดนึง
นะครับ ก็แอบเศร้านิดนึงแต่ลิศเข้าใจว่าทุกแต่ลิศรู้ว่าทุกคนเข้าใจนะครับเพราะว่า คือพอตั้งแต่ข่าวเรื่องนี้ออกไปปุ๊บลิศรู้สึกว่าคือส่วนใหญ่เลยครับประมาณ 80-90% เลยดีใจที่ลิศเลือกที่จะตัดสินใจกลับไปเรียนนะครับเพราะว่าเขาก็มองเห็นเรื่องของอนาคตว่ามันถ้าเกิดเป็นหมอมันก็คงมั่นคงอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มั่นคงแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่อีกนานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
แล้วแบบ5 ปีนี้จะได้เห็นฤทธิ์อยู่แบบว่ามีผลงานบ้างไหมคะ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับเพราะว่าลิศก็ไม่ทราบตัวเองเลยว่าลิศจะมีเวลาว่างไหมเพราะว่าเรียนตรงนั้นมันก็หนักมากนะครับทั้งเสาร์อาทิตย์คือมันอยู่ไกลด้วยแล้วมันก็เรียนหนักด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหนก็ถ้าเกิดมีเวลาทำได้จริงๆลิศก็อยากมาทำเพราะว่าลิศก็เข้าใจแฟนคลับลิศนะครับเพราะว่าแฟนคลับก็แบบว่าปกติก็คือตามกันไปทุกงานเลยแล้วก็อยู่กับลิศตลอดเลย ก็จะพยายามทำให้หายคิดถึงให้ได้มากที่สุดครับ
นัดกับนัดล่ะ
นัดกับนัดก็คงถ่ายเก็บสต็อกไว้ตั้งแต่ถึงปีนี้มั้งครับก็ คือทุกอย่างงานทุกอย่างทุกอันก็คืออันไหนที่ทำได้ก็คือจะรีบทำตอนนี้เลยทำก่อนนะครับแล้วก็พอเปิดเทอมเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใครที่แบบว่า <laughs> สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาตอนนี้ได้เลยเพราะว่ายังทำงานอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้กลับไปไหนตอนนี้ก็คืออยู่ทำงานเต็มที่เลยนะครับ
ตอนนี้ก็รับงานอยู่ได้เห็นหน้าฤทธิ์
ยังรับงานอยู่นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยปิดรับงานไปแล้วจะเห็นอาจจะว่าหายไปนิดนึงเพราะตอนนั้นปิดรับงานไปแล้วคิดว่าจะได้กลับไปเรียนแล้วแหละนะครับแต่ปรากฏว่าได้ drop เรียนได้ drop เรียนเพิ่มอีก1 ปีก็เลยมารับงานเต็มที่อีกรอบนะครับเคลียร์งานให้เสร็จนะครับก็จะได้กลับไปเรียนครับ
ถามถึงถ่ายโปสเตอร์วันนี้ทำไมต้องมีอุปกรณ์ช่วยตลอด
ก็เพราะว่าคือจริงๆแล้วปกติเวลาถ่ายถ้าเกิดเป็นกับกันเองจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับแต่วันนี้ <laughs> มีพี่แก้มด้วยแล้วปกติผู้ชายต้องตัวสูงผู้หญิงนะครับแต่ว่าพี่แก้มนี่แบบว่าเป็นคนแบบว่ารูปร่างแบบว่าสูงใหญ่มากจริงๆแล้วใส่ส้นสูงด้วยพี่ก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึง
ผิดที่แก้มเลย
ผิดที่พี่แก้ม
ไม่เกี่ยวกับฤทธิ์เลย
แล้วพี่แก้มเป็นคน request ถุงทรายให้ลิศด้วยนะเพราะว่าเป็นห่วงน้องมากจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่แก้มมากที่สร้างจุดๆนี้ให้ลิศ
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
แอบขำเขาตรงที่แบบว่าเขาจบสัมภาษณ์เสร็จใช่ปะเมาพี่แก้มเพลินแล้วก็
ค่ะ
หัวเราะ
ปล่อยจบสุดท้ายด้วยหัวเราะทีหนึ่ง
อ๋อ
สังเกตหลายหนแล้วลิซจะชอบมีแบบว่าจบด้วยหัวเราะ
ทุกครั้งทุกครั้ง
ใช่ค่ะถึงมีแฟนคลับแบบว่ารักครับแบบว่ารักจริงๆอ่ะเนาะ
ใช่ เออ อารมณ์ดีอ่ะน่ารักอ่ะ
นะ
แล้วก็ว่าเมาพี่แก้มเขานะว่าพี่แก้มเขาทั้งสูงทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ <laughs> พูดจะเห็นภาพเลยอ่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่แก้มนะเขาสาวถุงทรายมาให้อ่ะ
ค่ะ เออ
ค่ะแล้วก็หัวเราะ
ไม่
นะคะ
เดี๋ยวจะเวลาให้เมาเป็นมัน
ค่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกดีกว่านะคะช่วงหน้าค่ะ
อ่ะไปพักกันก่อน